ไปไหนแล้วไม่ใช่
ไม่นี่ original
คนละคีย์หมายถึงว่าเสียงมัน
ร้องค่ะ
ร้อง
พี่ร้องเลย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคีย์ตอน
ไป วันนี้เธอยังเหมือนเดิม <coughs> สวยงามและสดใส เนิ่นนานแม้จากกันไปด้วยน้ำตา เฮ้ย โย ยังจดจำสายตาอุ้ยไปจำเนื้อเพลงได้ด้วย เสียงลมที่อ่อนหวาน อะไรต่อนะ ได้ย้อนความทรงจำนั้นให้หวนมา โอ้ ยิ่งค้างอารมณ์ในความผ่านมาอะไรอ่ะ
ฮะ
จะไม่สนใจเราได้สบตา ยิ้มและทำท่าที่ เราคุ้นเคยฉันยิ้มย้ำและบอกตัวเองไว้
อย่าลืมความจริงที่ อะไร
เราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ <coughs> อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร โอ้ ยังไง
ความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงอย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
เฮ้ยเสียงพี่เหมือนนักร้องเลย
เออ
เขาบอกจะอ้วกแล้วค่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ้วกครับ ไปแล้ว ว่าตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์ให้ดูแล้วแต่เห็นว่า เห็นใจกับแฮชแท็กต้าห์อู๋ออฟโรดที่ถึง 50,000 นะครับ ในวันพิเศษ แบบนี้ โอ้ อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ให้อ่ะ
เก็บอารมณ์เก็บ
แล้วไปร้องเพลงเศร้าจังอ่ะ
นั้นทิ้งไป
เก็บ
เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง ดีกว่าเอาไว้เสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา
กับใครจะน้อง
เก็บขึ้นมาอย่าเปลืองหัวใจ
เก่งจังอ่ะจำคอร์ดได้ด้วย ใจ เอา หน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า One two three
แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดีแล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่
ทุกลมหายใจ โอ้โห โอฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอ้ย
ฝืนใจ เอาหน่อย
เออ เออ
ถึงยังรักแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า
อะไรอื้อ ทำอะไรอ่ะ ขออีกรอบ
แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีแล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหาย
ทุกลมหา ยใจ
ใจ
ไปแล้วทุกคนประมาณนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันได้ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas and a Happy New Year ขอให้คริสต์มาสของทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ใช่ไหมพี่อู๋อวยพรคริสต์มาสหน่อยเร็ว
Merry Christmas and a Happy New Year. I hope everybody get a best with for yourself.
ครับ มีความสุขมากๆนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ปีใหม่ ไม่รู้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ค่อยไลฟ์เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก ก่อนปีใหม่ โอเคครับ บ๊ายบาย Good night นะจ๊ะ
Bye bye.